กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชน ขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนทั้งในระดับอำเภอและจังหวัด ในการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายได้รับความช่วยเหลือตามสภาพปัญหาในมิติต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของครัวเรือนยากจน ให้สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน อำเภอท่าวังผาได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ พร้อมกับการพัฒนาคนทุกช่วงวัย โดยนำข้อมูลจากระบบ TPMAP ไปร่วมบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายการพัฒนาทุกภาคส่วน เพื่อให้การพัฒนาและกลไกขับเคลื่อนการขจัดปัญหาความยากจน รวมถึงการพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนในระดับพื้นที่ ให้เป็นไปอย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน อำเภอท่าวังผาจึงได้ดำเนินการจัดตั้ง ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการความร่วมมือกับ 7 ภาคีเครือข่าย และได้นำทีมพี่เลี้ยงทีมปฏิบัติการ ลงพื้นที่ติดตามครัวเรือนยากจนแบบพุ่งเป้าเป็นรายครัวเรือน เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาของแต่ละครัวเรือน โดยปฏิบัติการ 4 ท ซึ่งประกอบไปด้วย ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และทางออก จากข้อมูลในระบบ TPMAP อำเภอท่าวังผามีจำนวนครัวเรือนเป้าหมายที่ต้องดำเนินการช่วยเหลือจำนวนทั้งสิ้น 220 ครัวเรือน ซึ่งแบ่งออกเป็น 5 มิติดังนี้ 1. มิติสุขภาพ ทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยงอำเภอท่าวังผา ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนให้กำลังใจ และรณรงค์การตรวจสุขภาพ โดยอาศัยความร่วมมือกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ส่งเสริมการออกกำลังกาย แนะนำการใช้ยาอย่างถูกต้องและเหมาะสม 2. มิติความเป็นอยู่จำนวน 12 ครัวเรือน จากการลงพื้นที่ของทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยง พบว่าครัวเรือนส่วนใหญ่มีการจัดบ้านเรือนที่ไม่ถูกสุขลักษณะ จึงได้แนะนำการปรับปรุงภูมิทัศน์ นอกจากนั้นยังมีบ้านเรือนที่ไม่มั่นคงถาวร ทางอำเภอท่าวังผาได้ดำเนินการติดตามประสานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เข้ามาช่วยเหลือครัวเรือน และปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้มีความมั่นคง ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครัวเรือนในระดับเบื้องต้น 3. มิติการศึกษาจำนวน 16 ครัวเรือน แก้ไขปัญหาโดยการส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากกศน.อำเภอท่าวังผา ในการลงพื้นที่สำรวจติดตามครัวเรือน ตลอดจนส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้แก่ครัวเรือน 4. มิติรายได้จำนวน 184 ครัวเรือน ทางอำเภอท่าวังผาร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ได้จัดการฝึกอบรมอาชีพครัวเรือนยากจน ตามแนวทางสัมมาชีพชุมชน เพื่อส่งเสริมให้ครัวเรือนยากจนได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพ ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเอง ส่วนมิติที่ 5 การเข้าถึงบริการภาครัฐ ครัวเรือนทุกครัวเรือนในอำเภอท่าวังผา ได้รับการเข้าถึงบริการภาครัฐครบทุกครัวเรือน
วันนี้ทีมบูรณาการของจังหวัดน่านพร้อมด้วยทีมของอำเภอท่าวังผา ก็ได้มาเยี่ยมบ้าน ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ คุณคำพันธ์สุพันธ์นะครับ อายุ 50 ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยพิการติดเตียง เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุ ในพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยยังมี ผู้ป่วยพิการติดเตียงคนยากไร้ที่อยู่ในชุมชนต่างๆจำนวนมากก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ ก็ฝากพวกเรานะครับได้มาช่วยกันดูแลนะครับ บุคคลเหล่านี้ซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะครับ เพื่อที่จะให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ก็ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านใดสนใจที่จะมาช่วยเหลือ ผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เหล่านี้เนี่ยก็สามารถติดต่อผ่านทางอำเภอ ผ่านทางสำนักงานพมจ.จังหวัด หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่ เพื่อจะได้มาช่วยดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่กันครับ ขอบคุณครับ